ถ้ามันมีผู้ต้องสงสัยคนนี้ที่เป็นพลเรือนร่วมทำผิดกับ
ถูก
ผู้ต้องหาที่เป็นทหารด้วยกัน
ถูก
คดีนี้ก็จะไม่ขึ้นศาลทหารถูกไหม
ถูกฮะขึ้นศาลปกติเลย
เพราะ พอตัดคนคนนี้ออกไปปุ๊บเหลือคนเดียวก็เลยขึ้นศาลทหาร
ม้วนเดียวจบ
การขึ้นศาลทหารนี่มันต่างจากศาลพลเรือนยังไงครับคุณสงกรานต์
คือนะศาลพลเรือนเนี่ยมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา สามศาลฮะ ถ้าเราไม่เห็นพ้องด้วยเราสามารถอุทธรณ์แล้วก็หรือฎีกาต่อไปได้ แต่คดีนี้มันช่วงประกาศกฎอัยการศึกที่ที่คุณแม่ได้แจ้งมาคือม้วนเดียวจบ
ครับ
แต่สิ่งที่เราย้อนไปได้เนี่ยวันนั้นถ้าคุณแม่ใจแข็ง น้องจูนใจแข็ง ไม่เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
หมายความว่ายังไงครับคำว่าคำว่าคำว่าใจแข็งเพื่อจะให้คุณแม่ต้องทำอะไรครับคุณสงกรานต์
ขอร้องนะ คือหนึ่งว่าจะไปสนใจอีกคนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องเลยตัดไปไม่มีหลักฐานเดี๋ยวเขาจะฟ้องกลับ
อืม
คือเรื่องนี้ก็สงสัยแต่คุณแม่บอกว่าศาลท่านเป็นคนบอกคุณแม่และอัยการเจ้าของสำนวนบอกคุณแม่เราก็เคารพแต่สิ่งหนึ่งบอกคุณแม่ผ่านทางรายการเลยฮะ
อืม
ถ้าเรื่องนี้สามารถอุทธรณ์ฎีกาได้แล้วจดแจ้งกับคุณแม่ว่าอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้เนี่ยเรื่องใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเพื่อให้ความชัวร์ คุณแม่พบอัยการเจ้าของสำนวนจะได้ไม่ผิดพลาดหรือผิดหลงในเรื่องนี้นะครับ พอเห็นคุณแม่บอกว่าทางอัยการท่านบอกว่าเนี่ย ไม่สามารถอุทธรณ์ได้แล้วแล้วก็ท่านทาง
ครับ
คณะศาลทหารเนี่ยบอกว่าเออจบแล้ว จริงหรือไม่อยากฟังคุณแม่ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
คุณแม่ย้อนกลับมาคุยกับอัยการซึ่งอัยการที่ว่านี้ก็เป็นอัยการของทหารถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็เหมือนกับเวลาขึ้นศาลพลเรือนก็มีอัยการเป็น ที่คนที่ทำคดีให้เป็นคดีอาญาแต่พอเรื่องนี้ก็เป็นอัยการของทหารเขาเขาบอกว่าแน่นอนเลยใช่ไหมว่าไม่สามารถจะยื่นอุทธรณ์ฎีกาได้เพราะอยู่ในช่วงประกาศกฎอัยการศึก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลไปถกเถียงกับเขาว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่ได้ตรวจสอบเองด้วยว่ากฎอัยการศึกมันยกเลิกเดือนเมษายนห้าแปด
อ๋อตรงตรงนี้แม่จะไม่ทราบเลยว่ากฎอัยการศึกจะยกเลิกเมื่อไหร่นะคะแต่ตั้งแต่คดีของน้องจูนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยและท่านอัยการเป็นโจทก์ก็คือเป็นโจทก์ทางฝ่ายแม่ท่านก็ได้เรียนบอกแม่ตลอดเลยว่า
อืม
อยู่ในกฎอัยการศึกนะคะก็คือมีชั้นเดียวไม่สามารถอุทธรณ์และฎีกาใดๆท่านได้ทั้งสิ้น ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
คุณแม่รับรู้มาอย่างนั้นตลอด
รับรู้มาตลอดค่ะ
พอพอฟังคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยแล้วส่วนตัวเราก็อาจจะรู้สึก ขัดแย้งภายในหัวใจของตัวเองได้พยายามคุยกับทางอัยการของทหารอีกไหมว่า จะลองยื่นอุทธรณ์ดูได้ไหม
ไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่า
เพราะเขาบอกแบบนั้นมาตลอดให้เราคิดแบบนั้นมาตลอดว่ายื่นไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ได้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าคือถ้าตัดสินนี่คือจบเลย ศาลเดียว ต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินและพิพากษาเพราะว่า ศาลทหารคือไม่มีชั้นต้นและไม่มีอุทธรณ์และไม่มีฎีกาจบที่ศาลเดียวคือแม่ได้รับรู้อย่างนี้มาตลอดห้าปีค่ะ
เพราะฉะนั้นในใจของคุณสุนทรีก็คือว่าณปัจจุบันคดีของลูกสาวเนี่ยจบลงแล้ว
จบตั้งแต่วันที่ ที่ทราบผลนะคะพอทราบผลเราก็อึ้ง อึ้งแล้วก็เคารพศาล แล้วก็จับมือน้องจูนเดินออกมาข้างนอกแล้วก็บอกลูกว่าอย่าร้องไห้ ทำได้แค่นั้นเอง